โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อุ้ยใคร ใครเอารถเดวไปอ่ะใครเอารถเดวไป
ไม่รู้
ใครใครเอารถเดวไป ต้องรู้ดิ
เอาไม่ได้บอกเขาหรอกว่าให้รออ่ะ เกลไม่ได้บอกเขาหรอกให้รอ
มาไปร้านยิงก่อนเกล
นี่ไปด้วยเต็มมะ เอาพี่ดิ้งไปด้วยเอาพี่ดิ้งไปด้วยแทงไปเลยนู่นนู่นนู่น ยืนอยู่ยืนอยู่แลนด์ให้พี่ดิ้งปะ
จูแทงพี่ดิ้งไปก็ได้นะจู
ไงแทงมาแล้ว
อันนี้เกินหนึ่งปะ
ใช่เหรอ
เกินเหรอไม่เกินครบพอดี อุ้ยยังน่องไก่อยู่เลย น้องเดวแบบเล่นร้านตอนนั้นน่ะถือน่องไก่อะน่องไก่ไม่พอเอดี เกาะเกินเหนียวอ่ะ คนอะไรสวยไม่รู้จักพักน่ารักไม่รู้จักพอ ฮ่าไม่น่าเกิดมาสวยเลย ทำอะไรอยู่คะ
น้องเล่น Warzone ครับ
เล่นกับใครเหรอคะ
น้องเล่นใครไม่รู้อ่ะน้อง น้องคนในแก๊งอะ
โอ้ ไปเล่นกับใครก็ไม่รู้แล้วไปเล่นทำไมทำไมต้องไปเล่นกับเขาด้วย
พี่ไม่ พี่ พี่มาดูพี่มาดูพี่ไม่ได้เล่น
เอาแล้วเมื่อกี้พูดบอกว่าเล่น
ดูดูพี่มาดูเขาเล่นพี่บอก
ตกลงเล่นหรือไม่เล่น
ไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่น
พูดมีมีมีอะไรนะดูมีอะไรนะ
พี่ครับไม่มีไม่มี มีแค่หนู
เมื่อกี้พูดแบบติดติดตุกตุกตักตักแบบพูดไม่เป็นความจริงน่ะ
ไม่มีนะครับไม่มี ไม่มีนะไม่มีนะตุกตุกตักตักไม่มีนะครับ
อย่าให้รู้นะ
มีครับไม่มี หนูทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
เล่นร้านอยู่ค่ะ
ร้านเสร็จทำอะไรครับ
ไม่รู้เลยค่ะ
ไปไปเที่ยวไหม
พี่จะพาไปเหรอคะ
ไปพี่พาไปเที่ยว
ไปค่ะ
โอเคครับโอเคสู้ๆครับสู้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ๆครับ
เย้ น้องแดนจะได้ไปเที่ยวว้าแดนจะได้ไปเที่ยวเว้ย
ชนลิงโว้ยชนลิง
ไปปั่นในนี่ดิ
เธอคะเมื่อไหร่เธอจะกลับบ้านเนี่ย
ครับ ยังวิ่งงานไม่เสร็จเลยครับ
เขาทำแกงส้มให้เธอที่บ้านเธอไม่ยอมกลับมากินแล้วก็มีผัดเผ็ดงูเห่าที่เธอ
โอ้โห โอ้โห
เป็นของโปรดของเธอไงคะ
คุณรู้ไหมครับผมแพ้งูเห่าครับ
ไข่เจียวตั๊กแตนอีกค่ะ
ผมแพ้งูเห่าครับแต่ตั๊กแตนพอกินได้ว่าแต่อันนี้คุณคือใครครับผมเป็นไรเดอร์นะครับคุณโทรมาแกล้งไรเดอร์ไม่ถูกต้องนะครับเนี่ย
ไม่ได้แกล้งไรเดอร์ค่ะไม่ได้เอาเบอร์ไม่ได้เอาเบอร์เธอมาจากไรเดอร์ด้วย
แล้วเบอร์ผมมาจากใครครับ
อ้าวเราเป็นแฟนเธอไงเธอจำเราไม่ได้เหรอ แฟนเก่าเธอน่ะ
แฟนเก่าด้วย
ใช่
ครับ
แฟนเก่าของเธออะ ที่เธอไม่เคยจะสนใจอ่ะ
ของผม
เรากลับมาคบกันได้ไหม
อะไรนะครับ
เรากลับมาดีกันได้ไหม มาง้ออ่ะ
ยังไม่รู้เลยว่าคุณเป็นใคร
เรามาง้อแล้วเราขอโทษวันนั้นที่เหวี่ยงใส่อ่ะ แต่วันนี้เรามาง้ออ่ะ
จริงครับคุณยังคุณยังคุณ
ทิ้งพี่กับพี่ตั้มไว้แล้วเลยนะ
ให้โอกาสเราได้ไหม
ชื่ออะไรครับ
หือ
ชื่ออะไรครับ
ไม่ได้หรอ
อะไรนะ
ไม่ได้หรอคะ
ฮัลโหลครับ
เธอไม่ให้โอกาสเราจริงเหรอ
เอางี้ ถ้าทำแกงส้มไม่อร่อย ไม่ให้โอกาสคุณ แต่ ที่บ้านมีเหล้าหรือเปล่าครับ ผมขอกินเหล้าได้ไหม ผมเริ่ม
แกเลิกเหล้าให้เราได้ไหมเราจะกลับไปหาแก เราขอแค่อย่างเดียวแกเลิกเหล้าให้เราหน่อยนะ เราต้องเลี้ยงดูลูกอ่ะเราไม่อยากให้ลูก เป็นคนไม่ดีเหมือนพ่อมันน่ะ
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
เอาอะไรมาแย่งผมจากเหล้ามันก็เลิกไม่ได้ครับ
นั้นก็เลิกกับเราไปเลย
ขอโทษโอ้
ถ้าเลิกไม่ได้ก็เลิกกับเราไปเลยงั้นน่ะ
ยเครียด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 หา หาหม่องกินเหล้าก่อนเด้
จะเลือกเราหรือเลือกเรา
อ
เราถาม
กินเหล้าโอ้เครียดเครียดเครียด
แกจะเอาเหล้าหรือแกจะเอาเราฮะ ลูกเราก็ต้องเลี้ยงค่าเทอมก็ต้องส่งเนี่ยเอ็งก็ติดเหล้าติดเหล้าติดเหล้าอีก
โอ้ เหนื่อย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 
ก็ใช่ไงทำงานไรเดอร์อ่ะมันก็เหนื่อยใช่ไหมล่ะวันหนึ่งก็ได้ไม่กี่บาทกดรับออเดอร์ทันหรือเปล่า สุดท้ายเราต้องเลี้ยงล
กดไม่ทันูครับถ้ากดทันผม
ก ค่าเทอมลูกอีกเท่าไหร่
ถ้ากดทันผมไม่มายืนคุยโทรศัพท์อย่างนี้หรอกครับ
เราอยากให้ลูกมีอนาคตที่ดีไม่ใช่มีพ่อติดเหล้าแบบนี้อ่ะ
อุ๊ยร้อนอีกแล้วอู้ อะไรนะครับรอบได้ไหมผมฟังไม่ทัน
เราแค่อยากให้ลูกเรามีอนาคตที่ดีเราไม่อยากให้ลูกเราต้องมีพ่อติดเหล้าแบบนี้ไง
ช้าๆได้ไหม ครับ
เลิกเหล้าหรือจะเลิกกับเรา
วิดีโอคอลเนี่ยครับ วิดีโอคอลเนี่ยครับสวยบอ
เราถามเนี่ยว่าเลิกเหล้าหรือจะเลิกกับเรา
เหรอครับ เหรอครับ อ่ะหรือเปล่า ไม่อันนี้ฟิลเตอร์หรือเปล่าครับผมหน้าสดนะ หล่อไหม ฮัลโหล สัญญาณไม่ดีหรือเปล่า
แกจะเลิกเหล้าหรือแกจะเลิกกับเราแกตอบเรามาเดี๋ยวนี้นะ หืม
นะ
ค่าเทอมลูกอ่ะ
มีรถเช่าด้วย
เราจ่ายไปเท่าไหร่แล้ว
บัดเดียบโซเชียลแซม อันนี้รถเช่ากับไรเดอร์ตัวน้อย
แล้วลูกต้องมาทำงานหาเงินอีกเราไม่อยากเห็นลูกต้องลำบากอ่ะ
ๆก็ทำ ผมก็ทำครับผมก็ทำนี่เห็นไหม
แต่รายได้ของแกแกก็เอาไปกินเหล้าหมดไม่ใช่เหรอ
ผมก็ทำ รถด้วย
เลิกเหล้าซะไม่งั้นก็เลิกกับเรา แป๊บนึงเดี๋ยวเรายังไม่ใส่ฟิลเตอร์แป๊บนึงนะเราขอใส่ฟิลเตอร์ก่อน
เลิกเราก็ได้ โอ้โห เอ้ยอันเมื่อกี้
มันไม่สวยอ่ะอันนี้
อันเมื่อกี้ มันเปลี่ยนฟิลเตอร์ไงอ่ะผมใส่บ้างแป๊บนะ
อันนี้สวยไหม เราต้องเอาเป็นหูหมาดีกว่า อันนึงขอเอาอันนี้อ่ะ สวยหรือยัง
เห็น
เราสวยไหม
โอ้สวยแหละ ผมเป็นแมวด้วยแหละ
คืออะไรสวยแหละคือเราไม่สวยใช่ไหม
สวย สวยครับ ไอฟิลเตอร์เธอแหลกอ่ะ
ตกลง อ๋อเหรอ
ใช่
นั้นเราปิดก่อน
อุ้ยมีไรเดอร์ผ่านหลังด้วยอายเขาอะหนูเข้าไปนู่นแล้วเห็นไหม ช่วยผมด้วยครับ
อันนี้สวยไหม
โอ้ นี่มันดูมัน มัน อุ้ย ลูกรถพังอันนี้มันดู มันดูแสงสีเยอะไปอะธรรมชาติสวยสุดแล้วธรรมชาติก็ได้ครับ
ก็จริงเนาะกล้องสดเราก็สวยแล้วเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นกล้องสด ถ่ายจาก iPhone สิบหก Pro Max หนึ่งเทราไบต์
ใช้ iPhone
สีทะเลทราย
เราใช้ โทรศัพท์บ้านเรายังโทรหาเธอติด น่ารักอะเหมือนแบบ
โทรศัพท์บ้านอะไร
โทรศัพท์บ้านก็โทรหานางฟ้า
โทรศัพท์บ้านอะไร
โทรศัพท์เรา เอ้า จริงนะเครื่องใหญ่ๆอะ
โทรศัพท์บ้านมันเปิดกล้องไม่ได้ด้วยซ้ำมันก็อยู่ที่บ้านบ้านเธออยู่บ้านแกอยู่ริมถนนเหรอ
ใช่ โทรศัพท์บ้าน บ้านของเราอ่ะมันมีโทรศัพท์ที่บ้านอันนึงแล้วก็โทรศัพท์ที่ติดตัวไปข้างนอกอันนึงเราเอามาสองเครื่องเลย บ้านลูกมันชอบไปเล่น TikTok มันไม่ดีเขาบอกว่าอย่าปล่อยโทรศัพท์ไว้กับเด็ก ไหมล่ะ
ก็นี่ไงเราอยากให้ลูกเรามีอนาคตที่ดีอ่ะ
โอเคเราจะเลิกเหล้า
จริงนะ
สามวัน
ตลอดชีวิต
ถ้าทำได้นะ
นั้นเลิกกับเราไปเลยอ่ะน่ะ
จะกระพริบอะ กระพริบอะ
แกจะเลิกเราหรือแกจะเลิกกับเรา
กล้องดับโอ้เหงาอะ เอ้าเลิกเหล้าก็ได้ เนี่ย
เลิกกี่วัน
ตลอดชีวิต
พูดแล้วนะ ห้ามผิดคำพูดเป็นลูกผู้ชาย
อ่ะ ใครนะ เราจะไปทำงานแล้วนะ ลูกเรารถพังด้วยเนี่ย เราจะไปรับลูกกันแล้ว
แล้วเราล่ะ
อ่ะบ๊ายบาย
บอกลูกด้วยนะว่าเลิกเล่าแล้วอ่ะ
ไปแล้ว ครับ ตามแบบในชีวิตอีกแล้วน่ะครับแค่นี้แหละ
โอเคค่ะ เจอกันนะ
อะไรนะ
เจอกัน กลับมากินแกงส้มด้วยล่ะ
โอเค see you have a nice day
แล้ว ก็ ไข่เจียวตั๊กแตน
โอเคออมเล็ตตั๊กแตนถูกไหม
อือหือ
ผม
เราทำไว้รอ เฮปะ
คุณอยู่ร้านเหรอครับคุณไม่เล่นเหรอครับเพื่อนคุณโดนตีหรือยังครับ ผมรู้ว่าผมเคยเล่นร้านครับทำไมคุณถึงไม่ไปช่วยเพื่อนเล่นร้านครับ ผมจะไปวิ่งไรเดอร์แล้วครับ
ไม่ได้เล่นร้าน
ผมเห็นแค่นั้นผมก็รู้แล้ว
ไม่ใช่ เราอยู่โรงหนัง
นะครับผมอยู่ใต้โรงพยาบาลแฟมครับ นี่ผมอยู่ตึก
แต่เราอยู่โรงหนัง
ตึก ผมอยู่ตึกเหลวไหลครับ
เห็นปะ หลงไหล
หลงไหล
รู้เหรอว่าเราอยู่ตรงไหนอ่ะ
ผมต้องไปรับลูกแล้วอะไรนะ
แกรู้เหรอว่าเราอยู่ตรงไหนอ่ะ
คุณอยู่ข้างหลังผมนี่ไงตรงไหนเห็นไหมป้ายวิววูดคุณอยู่ก่อนถึงอ่ะร้านบน
มั่ว
เห็นไหมล่ะร้านบน
ไม่ใช่
ครับยุงกัดละ โอ้ย <laughs> โทรหาพ่อบอติดลูกผมตามแล้วครับผมไปรับลูกก่อนแค่นี้นะครับ
โอเคค่ะ
มันด่าครับโอเคครับ
บอกพ่อบอกลูกด้วยว่าเลิกเล่าแล้วนะคะ
เลิกเล่าแล้วนะคะโอเคครับเลิกเล่าแล้วแค่นี้แหละโอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าโอ้
ที่ทำรถพังพี่ขอโทษ
อุ้ยข้าวน้องแอลหมดขอข้าวหน่อย
อะไร
เอามาเจ็ดสามหนึ่ง ไหนอะลูกโพสต์ว่าอะไรอะ
หยิบมาสองจานพี่จานหนึ่งเกลจานหนึ่งอะ
มันโพสต์ว่าอะไรวะ ไอเด็กสองคนนั่นโพสต์ว่าอะไร โทรหาพ่อบอติดเอากล่องซ่อมมาให้หน่อยแน่อุ้ยสงสารว่ะ หาพ่อใหม่ไหม